Hi สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะไปรับสัตว์เลี้ยงของเรานะคะ คือเราซื้อสัตว์เลี้ยงตัวหนึ่ง แล้วก็นัดรับวันนี้นะคะ นี้เรากำลังเดินทางไปรับน้องกันนะคะ ก็คืออันนี้เป็นสัตว์เลี้ยงตัวแรกที่เราอยากจะเลี้ยงจริงๆ แล้วก็ยอมเสียตังค์ซื้อนะคะ ก็ยังไงเพื่อนๆรอดูนะว่าสัตว์เลี้ยงของเราจะคือตัวอะไร เราก็ตั้งชื่อน้องไว้แล้วด้วย ยังไม่บอกว่าชื่ออะไร เดี๋ยวเพื่อนๆรอติดตามด้วยนะคะ ค่ะตอนนี้เข้ามาในหมู่บ้านแล้ว จะได้เจอน้องแล้ว ตื่นเต้นตื่นเต้น โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เรามาถึงบ้านของพี่จ๊อบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาคุยกับพี่จ๊อบนิดนึงนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะพี่จ๊อบ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ก็มารับน้องนะคะ ที่จองไว้ก็คือเราจะมารับน้อง veiled chameleon นะคะ
ครับ
เดี๋ยวจะขอเดินชมน้องๆก่อนแป๊บนึงได้ไหมคะ
ได้ครับ
เดี๋ยวค่อยไปรับน้อง
ครับผม
โอเคค่ะ เดี๋ยวให้พี่จ๊อบพาชมเลยค่ะ นี่คือ normal เหรอคะ
อันนี้ จริงๆตัวนี้เป็น low tan แต่ว่าลักษณะตอนนี้กายภาพมันเหมือน
อ๋อ
normal มากเพราะว่าสีตรงที่เท้าอ่ะมันกลืนไปหมดแล้ว
สีสวยมาก อันนี้คือเขา อายุเท่าไหร่คะ
ตัวนี้ประมาณปีครึ่งครับ
อืม คือถ้าแบบอย่างตัวของหนูอะค่ะ ถ้าโตขึ้นสีเขาก็จะประมาณนี้เลยเหรอคะ
จริงๆจริงๆของน้องเนี่ยโตขึ้นเนี่ยสวยกว่านี้อีกผมบอกได้เลยว่าสวยกว่านี้
หรอ สวยมาก
สวยกว่านี้อีกเพราะว่านี่มันเป็นแค่ normal มันยังไม่มีความทานถ้าทานเนี่ยสีมันจะออร่ากว่านี้ต้องบอกอย่างนี้เลย
อืม ค่ะ อือฮึ
veil เนี่ย ถ้าจะดูว่าสมบูรณ์ไม่สมบูรณ์เนี่ยเขาดูกันที่โหนกที่หัวตรงนี้เห็นไหมฮะมันจะปูดปูดบวมๆอย่างเงี้ย
อ่า ถ้าบวมๆนี้คือสมบูรณ์
สมบูรณ์นะเพราะว่ามันมีไขมันมีเก็บสะสม
อืม
เหมือนอูฐนะครับ
อ่าฮะค่ะค่ะ
เก็บไว้ที่อยู่ที่โหนกเนี่ยฮะ
แล้วถ้าน้องเขาแบบไม่สบายหรืออะไรเงี้ยค่ะ
นี่ เขาก็จะซึมซึม
เราจะมีวิธีสังเกตยังไงอะคะ
ซึมซึมป่วยป่วยไม่ค่อยเดินไม่กินอาหารต้องปล่อยให้มันเดินเพราะมันเกาะแน่นอยู่เหมือนกันเนี่ยมันเกาะแน่นมันเกาะแน่นอยู่ต้องให้มันเดินไปเอง
อ่าฮะ น้องไม่มา น้องกลัวหรือเปล่า แล้วถ้าเกิดแบบเขาเครียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สีเขาจะเปลี่ยนใช่ไหมหรือยังไง
คือเรื่องเครียดเนี่ยถ้าเลี้ยง chameleon อยู่ในกรงเดียวเนี่ยส่วนใหญ่มันไม่ค่อยเครียดอยู่แล้วเครียดเนี่ยมันจะกรณีที่เลี้ยงหลายๆตัว
ค่ะ เอ้ยน้องไม่มาไม่เป็นไร อือฮึ
เลี้ยงหลายๆตัวแล้วตัวหนึ่งไล่ตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งมันจะกลัวแล้วทำตัวสีดำอย่างเงี้ยคือเครียดครับแต่ถ้าตัวเดียวปกติมัน
อ๋อ ถ้าแบบเวลาเราหยิบน้องเขาออกมาอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะเครียดไหมอะตกใจอะไรอย่างเงี้ยปะคะ
ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องตกใจเนี่ยมันจะทำสีลายจุดๆขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยแบบแล้วมันก็จะแบบมีอ้าปากคูอะไรบ้างนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยคือตกใจใช่แต่ว่ามันก็ยังไม่ถึงกับว่าเรียกว่าเครียดเท่าไหร่อย่างนั้น
อ่า ค่ะ แบบเห็นในคลิปบางคนนะคะน้องเขาจะเปลี่ยนเป็นแบบสีคล้ำขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
สีคำขึ้นเนี่ยคือมันมีทั้งเรื่องอารมณ์เรื่องอุณหภูมิด้วยเป็นปัจจัย
อ๋อค่ะ ค่ะ
ครับนี่มันก็จะพยายามเดินอยู่มันก็จะพยายามเดินต่อไปเรื่อยๆอยู่
อันนี้น้องไม่มา น้องไม่ยอมมาหา
เนี่ยถ้าสมมติว่าปล่อยไปต้นไม้เลยคือมันอยากไปต้นไม้
อ่าไม่เป็นไรค่ะให้ปล่อยน้องไปเลยก็ได้
เนี่ย ถ้าสมมติว่าอยากไปต้นไม้ปุ๊บมันจะไปทันทีเลยเนี่ยมันจะไปทันทีเลย
น้องไม่เล่นด้วย ค่ะ ไปแล้วบ๊ายบาย
เนี่ยถ้าขึ้นต้นไม้ปุ๊บมันจะขึ้นทันทีเลย
สวยมากนะคะ
เดี๋ยวไว้วันนี้ก่อนนะเพราะตัวนี้มันเชื่องตัวนี้มันจะออกมาโชว์อย่างเงี้ยอยู่ตลอดทุกวันอยู่แล้ว
ได้ค่ะ อันนี้เพศเค เขาจะตกไหม
ไม่ตกไม่ตก ไม่ตก
<laughs> ไปไหนอะ สวยมาก
ครับ
แล้วอย่างมือใหม่อย่างหนูเนี่ยค่ะวิธีการแบบดูแลเบื้องต้นเลยคุณจอมแนะนำยังไงบ้างคะ
กรงเนี่ยเรา ให้โดนให้รับแสงแดดเนี่ยช่วงเช้าถึงสายแสงแดดนี่มันสำคัญมากในการเลี้ยง veiled chameleon
แล้วอย่างหนูเนี่ยคือแบบห้องที่หนูอยู่อะค่ะเป็นหอพักใช่ไหมคะคือแบบจะแทบจะไม่โดนแดดเลยอะ
อ่า ครับ อ๋อถ้างั้นเราก็ต้องใช้หลอดไฟช่วย
ก็คือต้องเปิดกลางวันทั้งวันเลยใช่ไหมคะ
ใช่เพราะว่าถ้าหลอดไฟเนี่ยมันจะ เนื่องจากว่าหลอดไฟเนี่ยมันจะไม่ร้อนเหมือนกับดวงอาทิตย์เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเปิดได้ทั้งวันเลยคือหลอดไฟเนี่ยมันจะมีทั้ง
อือฮึ
UVA และ UVB UVB เนี่ยอันนี้สำคัญสำหรับ chameleon UVB เนี่ยต้องเปิด
ค่ะ
ทั้งวันเลยแบบ10 ชั่วโมงต่อวัน
ก็คือหนูซื้อหลอดที่เป็นแบบ UVA แล้วก็ UVB ในหลอดเดียวกันนะคะ
อ๋อซื้อโอ้โอ้โอ้เดี๋ยว
โอ้โอ้ตก
<laughs> ถ้าไม่หล่น
ทุกคน
วันนี้
น้องตีลังกาเลยอ่ะ โอ้ยเมื่อกี้ไหนไม่ได้
เดี๋ยวเอาเข้ากรงดีกว่า ไม่เคยเห็น
โอ้ย น้องไม่มองทางเลยอ่ะ
ไม่เคยเห็น
เกือบไปแล้วนะคะ
ไม่เคยเห็นแบบนี้เหมือนกัน
ตีลังกาไปแล้วเมื่อกี้
เกือบไปเกือบไป นี่กำลังลอกคราบอยู่
อ๋อปกตินี่กี่เดือนเขาถึงจะลอกคราบอะคะ
ไซส์เล็กๆเนี่ย2-3 สัปดาห์ก็ลอกทีหนึ่งแต่พอโตๆขึ้นเนี่ยมันก็จะนาน
อ๋อ
นะ
ก็คือ
ทิ้งระยะหน่อย
ปล่อยให้เขาลอกไปเองเลยใช่ไหมเราต้องไปดึงหรืออะไรให้เขาไหมอ๋อปล่อยไปเลยนะคะ
ใช่ครับใช่ ไม่ต้องมายุ่งเขาใช่ใช่ ก็เมื่อกี้ว่ากันต่อเรื่อง ความจำเป็นของการเปิดหลอดไฟเนี่ยถ้าเป็น UVB เนี่ยคือเปิดทั้งวันเลยแล้วก็คือแนะนำเปิดแบบ7
อ่าใช่ ค่ะ
โมงเช้าไปจนถึงแบบ5-6 โมงเย็นเลยอะไรประมาณเนี้ย
ค่ะ แล้วที่ของหนูเป็นหลอดรวม
หลอดรวมเนี่ยคือมันจะมีทั้ง
เลย
A และ B ใช่ไหมฮะ A เนี่ยมันจะเป็นตัวให้ความร้อน
อือฮึ ค่ะ
ใช่ เวลาสัตว์มันกินอาหารเข้าไปเนี่ยมันต้องการความร้อนในการย่อยแมลงของมันข้างในกระเพาะมันเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ่าฮะค่ะ ค่ะ
ถ้าในหอพักเนี่ย โอเคใช้ UVA UVB โอเคละ ก็เปิดวันหนึ่งก็ ขั้นต่ำอย่างนะผมว่าก็ควรจะมี8 ชั่วโมงอะต้องมี 8 ชั่วโมง
อือฮึ ค่ะ
หรือไม่ก็เตรียมหลอด UVB ไว้อย่างเดียว ก็ได้เพราะว่าในกรณีที่แบบสมมติว่าอากาศมันร้อนอยู่แล้วเนี่ย เราไม่ต้องใช้ความร้อนเราไม่ต้องการความร้อนเพิ่มแล้วเนี่ย
อ่า
เราอาจจะเปลี่ยนหลอดจาก AB กลายเป็น B อย่างเดียวก็ได้
ค่ะ
ใช่ มันไม่ถ้ามีเวลาก็พามันไปรับแสงแดดจริงบ้างในบางครั้งเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยถ้ามีโอกาส
ค่ะ
ครับก็ให้โดนสักประมาณชั่วโมงหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็กำลังดีโอเค
แล้ว อ่า ค่ะ แล้วก็เรื่องอาหารนี่เราต้องให้เขายังไงบ้างคะ
อาหารใช่ไหมก็คืออาหารเช่นเนี่ยเราจะให้เป็นสดิ้งไซส์พอดีปากของมัน
อืม
ก็คือเราจะให้ได้เช้าเลยครั้งหนึ่งแล้วก็อาจจะเป็นรอบบ่ายอีกครั้งหนึ่งสองครั้ง
ค่ะ
คือวันหนึ่งสักสองครั้งอ่ะจริงๆก็เพียงพอแล้ว
แคลเซียมคือเราให้เขายังไงอะคะ
ถ้า เราจะคลุกกับสดิ้งเนี่ย
อ๋อ
2 ถึง 3 ครั้งต่อสัปดาห์แค่นั้น
อ่าฮะ
ฮะแล้วก็ คลุกให้มันขาวให้มันติดตัวสดิ้งก่อนที่จะให้กิ้งก่ากิน
อืม ค่ะ
ใช่
โอเคเดี๋ยวขอดูกรงนี้หน่อยนะคะ
ครับ
อันนี้คือกี่เดือนคะตัวจิ๋วมากเลย
3 สัปดาห์ครับ
3 สัปดา
เดี๋ยวดูจากด้านบนเลยก็ได้ถ่ายจากด้านบนก็ได้
ห์ อันนี้คือจำนวนน้องๆที่อยู่ในกรงเหรอคะ
ใช่ครับใช่ครับ
พ่อแม่เดียวกันหมดเลยเหรอคะ
ไม่ใช่อันนี้มันเป็นประมาณ3ชุดใน
โอ้ยอันนี้ไฮทานปะคะ
สาม ใช่ครับที่แขนชมพูนี่คือไฮซาน
อืมสวยมาก คือเขาฟักไข่ทีนึงเนี่ยค่ะได้เยอะสุดกี่ฟองอะคะ
ถ้าไข่ที่ได้มากที่สุดต่อหนึ่งรอบเนี่ย
สวยมากนะคะอันนี้ไฮทาน
ได้มากสุดในปีนี้ที่เกิดขึ้นมาเนี่ย80 กว่าฟอง
โหแปด
แต่ว่าโดยปกติเฉลี่ยเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ50
อือฮึ
ครับเฉลี่ยจะอยู่ที่ 50
อันนี้ จับเขาได้ไหมคะ
ได้ครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ในนี้จะเชื่องทั้งหมดเลยส่วนใหญ่เนี่ยจะเชื่อง พวกนี้คือเชื่องเชื่องแล้วถ้าเล็กๆเชื่องโตก็คือเชื่อง
อืม
ครับ
น่ารัก โอเคค่ะขอบคุณค่ะ อย่างไฮทานเนี่ยค่ะราคาเขาจะอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ
เริ่มต้นที่ 6,500
6,500
ใช่ครับ
แล้วมีแบบตัวที่แพงกว่านี้ไหมคะ
ก็จะเป็นแบบที่ว่า หน้าแบบ
มีหัวขาวเลยอะ
ขาวๆเยอะๆใช่ใช่ก็ขาวๆเยอะก็อาจจะอยู่ที่ประมาณสัก7,000อะไรอย่างเงี้ยก็อยู่ที่ว่าแต่ละตัวที่แบบ
อย่างนี้คือ อืม
ที่มันตัวที่มันแปลกๆที่สุดอะไรอย่างเงี้ยก็จะแพงขึ้นไปอีกหน่อยนึงอะไรประมาณเนี้ยฮะ
ค่ะ โอ้ยตัวนี้สวยมากเลยค่ะ
เนี่ยแหละครับที่จะให้ก็คือตัวนี้แหละ
อ๋อจริงเหรออุ้ยสวยมา
ใช่ก็ถึงบอก
ก
ว่าตอนโตมันสวยกว่าตัวนั้นอีก
ทุกคน
Running just to find a way to you till then.
อันนี้คือน้องเขาเชื่อง
นี่ทุกคนนี่คือน้องที่เราจะมารับวันนี้นะคะน้องสีสวยมากๆเลยอ่ะ เราตั้งชื่อน้องไว้แล้วนะชื่อน้องชาเขียว นี่
แต่ก็เปลี่ยนชื่อแล้วเพราะมันสวยกว่าชาเขียว
สวยมา ตอนแรกจะตั้งว่าแลงโก้นะคะแต่ว่ากลัวซ้ำ
อาจจะต้องไปชื่อเรนโบว์แล้วเพราะตัวนี้มันสีรุ้งมาก
<laughs> โอ้ย สวยมากเลย
<laughs> ใช่ตัวนี้
น้องแบบแข็งแรงดีใช่ไหมคะคุณจ๊อบ
ใช่แข็งแรงครับชุดนี้แข็งแรงทั้งหมดเลยไม่มีตัวไหนไม่แข็งแรงเลย
อืม แล้วก็
ตรงเนี้ยทั้งสองกรงนี้ไม่มีกรงไหนไม่แข็งแรงเลย
คือถ้าเขาขาดน้ำอะค่ะเราจะต้องสังเกตตรงตาเขาเหรอคะ
เออจริงๆพวกเนี้ยมันได้น้ำจากการกินน้ำแล้วก็จากสดิ้งที่มันกินด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงเรื่องขาดน้ำเท่าไหร่แล้วยิ่งเลี้ยงอยู่ในหอพักเนี่ยไม่ได้เลี้ยงข้างนอกเนี่ย
อืม อือฮึ ค่ะ
เรื่องขาดน้ำเนี่ยมันยากมากคือถ้าเราทำน้ำหยด แบบที่ผมทำแบบเนี้ย
อ่าอ่า
เนี่ยมันก็จะได้รับน้ำอยู่แล้ว
แล้วถ้าอย่างหนูใช้ไอตัวฟอกกี้อะค่ะก็คือฉีดตอนเช้าแบบก่อนออกไปทำงานอย่างเงี้ย
ฟอกกี้ฟอกกี้ ฟอกกี้ฉีดที่บนใบไม้ไปเลย
อืแล้วพอตอนเย็นก็ฉีดอีกรอบหนึ่งอย่างเงี้ยเหรอคะ
ถ้าเลี้ยงอยู่ในข้างในห้องอย่างนั้นนะผมคิดว่ารอบเดียวก็พอแล้ว
ตอนเช้ารอบเดียว
มัน ใช่เพราะว่ามันจะไม่เหมือนอยู่ข้างนอกแบบนี้อยู่ข้างนอกมันจะเดี๋ยว ลมพัดเรื่อยๆมันก็แห้งใช่ป่ะมันก็แบบสูญเสียน้ำอะไรอย่างนี้
แบบบางทีเราก็กังวลว่าแบบเอ๊ะน้องเขาจะแบบได้กินน้ำหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแบบถ้าเราฉีดเยอะไปเนี่ยมันจะเกิดความชื้น
อ่า คือ
มีผลกับน้องไหม
ถ้าเราฉีดเยอะเนี่ยแล้วกรงมันแห้งหมายถึงว่าอาจจะเปิดพัดลมด้วยใช่ไหมอยู่ในห้อง
อ่าใช่ใช่
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีลมโฟลว์อยู่ผมคิดว่า ฉีดไปเนี่ยยังไงอ่ะเดี๋ยวมันก็แห้งเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่เกิดโรคหรอกแต่ถ้าว่าฉีดแล้วมันชื้นแล้วมันอับชื้นอยู่อย่างนั้นน่ะอย่างนั้นน่ะจะทำให้เกิดโรค
ค่ะ แล้วอย่างช่วงกลางวันที่หนูออกไปทำงานเนี่ยค่ะก็คือเปิดแค่ไฟแต่ว่าพัดลมไม่ได้เปิด
เอ
ได้ไหมคะหรือว่าต้องเปิดทิ้งไว้
อ ผมแนะนำเปิดให้มันส่ายไปส่ายมาไปเรื่อยๆเลยดีกว่า
อืม อย่างน้อยให้มีอากาศบ้าง
ใช่ให้มันมี flow หน่อยอะไรอย่างเงี้ยให้อากาศ flow
ค่ะแต่ว่าไม่ต้องเอาไปจ่อเขาใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ไม่ต้องเจาะให้มัน
อืม
flow ดีกว่าเพราะว่าเนื่องจากเลี้ยงข้างในอ่ะเราต้องแบบจำลองในความเป็นไอ้นั่นหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ปกติแบบอุณหภูมิปกติที่เขาชอบอะค่ะคือประมาณเท่าไหร่อะคะ
เวลเนี่ยจะชอบอากาศอบอุ่นจะอยู่ที่ประมาณแบบ30ถึง
อ๋อ
ตีว่า28ถึง32 ราวๆเนี้ยอยู่ช่วงเนี้ยได้เลย28ถึง32เนี่ย
อืม ค่ะ
จะอยู่ได้หมดเลยช่วงเนี้ยจะอยู่ระหว่างเนี้ยอะไรเท่าไหร่ก็ได้
อืม โอเค
อย่างตอนนี้อุณหภูมิบ้านเราณตอนเนี้ยผมว่าอยู่ราวๆสัก30
อืมอืม
ณตอนนี้เลยอะครับผม
ค่ะ น้องคืออยู่ได้สบายเลย
ครับใช่จะเป็นอย่างเงี้ยสบายเลยมากครับ
อ๋อแล้วเขาสามารถแบบขาดน้ำแบบนานแค่ไหนอะคะถึงตาเขาถึงจะลึกลึกลงไปอะค่ะ
คือจริงๆอ่ะ veiled chameleon เนี่ยมันเป็นกิ้งก่าที่มาจากเขาเรียกว่าต้องเรียกว่าสายแห้งเลยนะเพราะว่าจริงๆแล้วมันไม่ชอบความชื้นเท่าไหร่
อ๋อ
ถิ่นที่อยู่ของมันอ่ะคือซาอุเยเมน
เยเมนอ๋อ
ใช่เพราะฉะนั้นอ่ะมันจะไม่ชื้นไม่ชื้นเหมือนมาดากัสการ์มันไม่ได้มาจากมาดากัสการ์เออเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
เรื่องขาดน้ำเนี่ยไม่ต้องกังวลเท่าไหร่แค่ขอแค่ว่าเราเลี้ยงแล้ว เออ ถูกสุขลักษณะคือสดิ้งที่เราให้กินเนี่ยเลี้ยงแบบ สะอาดแล้วก็
ค่ะ
มีการ เขาเรียกว่าไงมีการ gut load จิ้งหรีดคือหมาย gut load หมายความว่าเราให้อาหารกับสดิ้งไปก่อน
อ๋อแล้ววิธี
24 ชั่วโมงแล้ว
สดิ้งนี่เราต้องให้อะไรเขาคะฟักทองเหรอ
ฟักทองแครอทอะไรอย่างเงี้ยแล้วพวกนี้มันก็จะกินต่อไปก็จะได้วิตามิน
อืม
A วิตามิน C อะไรจากพวกผักผลไม้ที่เราให้ด้วยประมาณนี้
ค่ะ อืม
คือต้อง gut load ก่อนแล้วก็แสงแดดนี่จริงๆแล้วที่ว่าส่วนหนึ่งที่ว่ามันสีสวยเงี้ยเพราะว่ามันได้รับแสงแดดเพียงพอด้วยเพราะแสงแดดอันนี้สำคัญ
ค่ะ
ที่จะทำให้สีมันสดใส
เฮ้ยสวัสดีชาเขียว
อืม
<laughs> ชื่อชาเขียวนะ สวยมากเลยเดี๋ยวกลับบ้านด้วยกันนะ โอเค
ตัวผู้ทุกตัวก็จะมีเอกลักษณ์ที่
อ๋อตัวผู้นี่เขาจะสีสวยกว่าตัวเมียใช่ไหมคะ
จะมีเอกลักษณ์ใช่ครับจะมีเอกลักษณ์จะเป็นแนวบ้างแบบเนี้ยเห็นปะจะมีแนวบ้างแบบเนี้ยทุกตัวตัวผู้ทุกตัวดูได้จะมีแนวบ้างนี้ทุกตัวครับผม
อืม อ่าฮะอ่า ค่ะ แล้วเขาสามารถอยู่กับเราได้นานที่สุดกี่ปีอะคะ
7 ปีถึง8 ปีฮะตามที่เคยอ่าน
อืม
care sheet ไว้ฮะแต่
แต่เขาจะไม่ตายง่ายๆใช่ไหมหนูกังวลมากเลย
ในช่วงระยะแรกอ่ะมันไม่ตายง่ายๆอยู่แล้วแต่พอไปถึงระยะหนึ่งอ่ะที่ว่ามันก็เหมือนคนที่ว่าพอไปถึงวัยตอนนี้มันจะเป็นวัยเด็กแล้วก็วัยรุ่นแล้วต่อมาก็เป็นวัยกลางคนแล้วก็
อืม เห็นบางคนแบบเลี้ยงไม่ถึงเดือนเลยอะแล้วเขาตายอะ
อันนั้นผมว่าเขาน่าจะศึกษาไม่ดีพอแล้วจัดสภาพแวดล้อมไม่ดีพอมากกว่าเพราะว่าลองดูจากที่ผมเรียนนะผมไม่ได้ใช้ไฟเลยนะครับ
อืม ค่ะ อืมอืม
ผมไม่ได้ใช้ไฟเลยผมใช้แสงแดดอย่างเดียวเลย
ค่ะ
ใช่มันไม่ผมไม่ได้มีทริคอะไรที่ซับซ้อนเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม ที่
มันน่าจะเป็นการจัดระบบของเขา
อืม ขอดูอีกัวน่า
ครับ ก็คือต้นโมกไปเลี้ยง
ต้นโมก <laughs> กลัวมันตายอ่ะ
เนี่ยต้นโมกจะเห็นว่าใบโกรนหมดเลยเพราะว่าชุดเซตนี้มันกินหมดเลย
เขากินเหรอคะโอ้โหเออก็ว่าไม่มีใบเลย
ใช่
Tap, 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 tap. Wrist on glitter, waist on thinner. I'ma show you how to bag an eight-figure nigga. Face on that. Tap, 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 tap. Wrist on glitter, waist on thinner. I'ma show you how to bag an eight-figure.
สวยมากแล้วอย่างนี้ราคาน้องอยู่ที่เท่าไหร่อะคะ
เออพวกนี้ก็น่าจะอยู่ที่ตัวละ3,000
อืม3,000คือไซส์นี้เลยเหรอคะ
ไม่ครับเป็นเด็กใช้เด็กเลยครับอันนี้คืออายุประมาณปีหนึ่งอะ
อ๋อ โอ้อันนี้คือสามารถแบบเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้แล้วเหรอคะ
ยัง อย่างนี้ยังเด็กเราเรียกว่าเป็น
อ๋อ
baby เลย
สีสวยมาก
ข้างหลังนี่ตัวจะเห็นว่าใหญ่กว่านี้
ไฮ สีสวยจัง บ๊ายบาย ไปก่อนนะ เราจะพาน้องกลับบ้านนะคะทุกคน
เดี๋ยวจะให้ดูว่าสดิ้ง
ก็เทลงไปที่กรงเลยเหรอคะ
ใช่เนี่ยอย่างเงี้ย
นี่นะคะ
จะเอาอันนี้ให้สาธิตวิธีการกินของพวกกรงเล็กให้ดู
ได้ค่ะ
ไหนๆถ่ายแล้วต้องให้ดูวิธีการกินด้วยจะได้รู้ว่าเป็นยังไง
อ่า ค่ะได้ โอ้อันนี้ไซส์เล็กเลย
ใช่อันนี้จะเป็นกรงเล็ก
อันนี้คือไซส์อะไรนะ1 เซนหรือเปล่าคะ
ไซส์นี้จะเป็น ไม่ถึง1 เซนครับ
อ๋อ
แต่ว่ามันก็จะมี1 เซนปนด้วย
อันนี้คือแคลเซียม
ใช่ครับเพราะว่ามันจะกินแต่ของเป็นเท่านั้น chameleon
แล้วปริมาณก็คือประมาณนี้เลยใช่ไหมคะต่อครั้ง
เรา กะเอาคืออันนี้คือผม สำหรับคุกเนี่ยคือหลายตัวแต่ถึง
อ่าฮะแล้วอย่างหนูตัวเดียวเนี่ยประมาณเท่าไหร่อะคะ
ตัวเดียวเนี่ยตัว คือเนื่องจากว่า เมื่อกี้ที่ให้อ่ะจะต้องเป็นสดิ้งใหญ่ใช่ป่ะถ้าของน้องจะเป็นสดิ้ง่ใหญ่เนี่ย
อ่าฮะใช
อาจจะคุกทีนึงอ่ะถ้าขนาดนี้ก็ได้ แค่นี้
อ่าฮะ
ครับผมแล้วก็คุกอย่างนี้
ค่ะ
นี่เขย่าอย่างนี้
อือฮึ
เพราะว่า
วิธีการ
เดี๋ยวลองดูตรงข้างล่างได้เลยครับ
ได้ได้ นี่น้องกินแล้ว ลิ้นเขายาวมากเลยนะคะ กินยัง
เนี่ยครับกินเยอะก็อึเยอะก็ลองเก็บอึทุกวันเหมือนกันเนี่ย
อ๋ออันนี้คืออึเขาเหรอคะ
ใช่ครับต้องล้างผมก็ล้างทุกวันเลย
แล้ววิธีการทำความสะอาดนี่คือยังไงอะคะ
ก็จะที่จะฉีดล้างกรงเลยล้างกรงแล้วเอาไล่อึออกมาเลย
อื ม แล้วถ้าอย่างของหนูเนี่ยค่ะกรง
ถ้าเลี้ยงตัวเดียวใช้กระดาษทิชชู่เก็บอึอย่างนั้นง่ายๆเลยใช่เพราะปัจจุบันนี้มันเยอะไง
อ๋อ อืม อุ้ย อึเขาก้อนใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยตัวเล็ก
ครับใช่ใช่เพราะถ้าเราไม่เก็บเนี่ยมันก็หมักหมมแล้วเป็นเชื้อโรคครับ
ๆค่ะ
ครับเหม็นด้วย
โอเคให้น้องพักดีกว่าบ๊ายบายถ้าเขากินเยอะไปอย่างเงี้ยค่ะจะมีผลอะไรต่อเขาไหมคะ
คือ ปกติเขาจะกินโดยรู้ปริมาณของเขาเองเขาอิ่มเขาก็หยุดเขาอิ่มเขาก็หยุดใช่
อืม อิ่มก็หยุดคือไม่ใช่ว่าอย่างเช่นเราเอาเทลงไป10 ตัวอย่างเงี้ย
อ๋อไม่ไม่ไม่
เขาก็จะไม่กินหมดใช่ไหม
ไม่ไม่ครับถ้าอิ่มก็หยุด
อ๋อโอเค
แล้วบางทีเราเทไปเราไม่เห็นกินแต่เราอาจจะต้องดูห่างๆเพราะว่ามันอาจขี้อายขี้กลัวไม่ค่อยกินให้เราเห็นอะไรอย่างเงี้ยใช่
อืม แต่น้องคนนี้เชื่องใช่ไหมคะ
ก็ในระดับหนึ่งแต่ว่า
แต่เมื่อกี้ก็ดูเขาตื่นตื่นนิดนึงนะคะ
ใช่มันอาจจะมีตื่นบ้างเล็กน้อยเพราะยิ่งไปอยู่สถานที่ใหม่เนี่ยต้องให้เวลามันปรับตัวหน่อย
อ๋อแล้ว อย่างน้องพวกเนี้ยค่ะเขาจะจำเจ้าของได้ไหมหรือว่าไม่รู้เรื่องเลย
จริงๆมันจำได้นะถ้าอยู่ผมสังเกตคืออย่างตัวเนี้ยถ้าเราเปิดกรงเนี่ย ถ้าเป็นเจ้าของเนี่ยมันจะพยายามจะไต่ตัวเราขึ้นมาแต่ถ้าเป็นคนนอกมันจะแบบ มันจะแบบ
อ๋อ
ทิ้งระยะไว้ระยะหน่อยอะไร
แล้วก็ถ้าเราเอาเขาออกมาเล่นบ่อยๆอย่างเงี้ยค่ะจะเป็นอะไรไหมน้องเขาจะเฉามือไหมหรือยัง
ถ้าเกิดว่า มันพยายามหนีมือเราแสดงว่ามันไม่อยากจะให้เราออกมาเล่น
อ๋อ
เราก็พยายามแบบ แค่เล่นให้มันน้อยๆหน่อยอาจจะแบบแค่วันละครั้งก็พออะไรอย่างเงี้ยได้
วันละครั้งนี้ได้ใช่ไหมคะ
แบบอย่าถี่มากอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ได้ความรู้พอสมควรเลยนะคะทุกคนพี่จ๊อบแบบแนะนำดีมากนะคะเดี๋ยวถ้าเกิดมีปัญหาอะไรหนูคงได้คุยกับพี่จ๊อบอีกนะคะเพราะว่ากังวลมากๆเลยกลัวจะเลี้ยงน้องไม่รอดนะคะ
ได้ครับยินดี ครับ
โอเคค่ะยังไงก็วันนี้เดี๋ยวให้พี่จ๊อบฝากร้านฝากเพจนิดนึงค่ะ
อ๋อครับผมก็ถ้าเกิดสมมติว่าสนใจ นะ veiled chameleon นะครับก็ สามารถ search หาใน Facebook ว่า veiled Chameleon House ครับ
เดี๋ยวจะขึ้นชื่อเพจให้นะคะ
แล้วก็จะ เจอเพจนะครับ
ค่ะ
ครับ
โอเค
แล้วก็อยากจะฝากนิดนึงสำหรับมือใหม่ก็คือ
ค่ะ
ถ้าเป็นไม่ได้เนี่ยศึกษา ศึกษา ศึกษาข้อมูลของ chameleon ให้ดีก่อนในแต่ละชนิดนั้นๆที่จะเลี้ยงอะครับว่าถิ่นที่อยู่เขาเป็นยังไงอะไรเงี้ยเพื่อที่จะเอาเข้ามาแล้วมีชีวิตสามารถมีชีวิตรอดเลี้ยงได้รอดนะครับผม
อือฮึ ค่ะ อ่าฮะ
ครับ
โอเค
ครับผม
วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่จ๊อบมากๆเลยนะคะคือพี่เขาแนะนำดีมากแล้วก็วันโอเคค่ะยังไงวันนี้ก็ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
ครับ
Subscribe แล้วก็รอดูพัฒนาการของน้องชาเขียวด้วยนะคะว่าน้องจะอยู่กับเราได้นานไหมนะคะยังไงวันนี้ขอบคุณนะคะบ๊ายบาย แป๊บนึงนะกำลังพากลับบ้าน โอ้สงสารอยากออก ทุกคนค่ะตอนนี้เราจัดบ้านให้น้องแล้วนะคะแต่ว่ายังไม่เสร็จเดี๋ยวจะไปซื้อต้นไม้มาเพิ่มนะคะเพราะกรงน้องดูโล่งๆแต่ว่าให้น้องอยู่ไปก่อนเดี๋ยวออกไปซื้อต้นไม้มาให้นะคะ ชอบบ้านใหม่ไหมอ่ะ ดีกว่าอยู่ในกล่องเมื่อกี้เนาะ หลังจากที่เราไปรับน้องชาเขียวมาแล้วก็พาน้องไป บ้านใหม่แล้วแล้วก็ มาหาอะไรกินแล้วก็จะไปซื้อต้นไม้ให้น้องเพิ่มนะคะคิดว่าอยากได้ต้นโมกแต่ว่าเราดูก่อนว่าจะซื้อต้นอะไรเดี๋ยวรีบกินรีบกลับเพราะว่าคิดถึงน้องชาเขียว ไม่อยากให้น้องอยู่คนเดียวนะคะเราไปกินข้าวกันค่ะ
I think I lost my mind when I saw you dancing. Walking by to say hi, staring at me fine, and you take me to the backseat. You're right, only me and you, that would be nice. You're right, every freaking night is you and I. You're right, now I know what is love and what is life. You're right, my love, you're always right, my love. Okay.
กินเสร็จแล้วนะคะก็จะไปซื้อต้นไม้กับซื้อฟอกกี้ไปฉีดน้ำให้น้องนะคะ
But you only call.
You only call me on the weekend. You only love me when we freaking. You got me jumping
ทุกคนตอนนี้เราได้ต้นไม้มาให้น้องแล้วนะคะ อยู่ข้างหลัง เราซื้อต้นโมกมา2ต้นนะคะ แล้วก็ได้ฟอกกี้ไปให้น้ำน้อง สีชมพู โอเคเราก็จะกลับไปจัดกรงให้น้องต่อนะคะ น้องอยู่คนเดียวน้องก็เหงาแล้ว เราชาเขียว อันนี้เราจัดบ้านให้น้องใหม่แล้วนะคะ เราน้อง1ต้นก็คือแบบพอดีเลย น้องท่าทางจะชอบ